สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Noble Case กับเกม Northgard ในช่วงแห่งการแนะนำ clan อีกครั้งนะครับสำหรับ clan ที่ สอง ก็คือ Heidrun Clan แพะนะครับ clan แพะที่ใช้แกะในการทำมาหากินนะครับ เป็น clan support หลักของเกม โดยจะทำหน้าที่ Feast หรือกดเฉลิมฉลองให้ได้ค่า Production เพิ่มขึ้นนะครับ การกดครั้งเดียวจะได้ทั้งทีมเลยไม่ว่าจะทีมเป็นทีม สอง คนหรือ สาม คนนะครับ clan แพะจึงกลายเป็น clan support ในเกมสเกลใหญ่ที่มีความจำเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ระดับความยากของ clan แพะนั้นอยู่ในระดับแค่ หนึ่ง ดาวเท่านั้น ซึ่งแปลว่ามันเล่นง่ายมากๆนั่นเองนะครับ เน้นไปที่การพัฒนาระดับ สอง ดาว แต่ทหารมีแค่ดาวเดียวคือ ตัวทหารไม่มี buff อะไรเพิ่มความโหดเลย ถ้าหาก หนึ่งต่อหนึ่งกับใครนี่ clan แพะไม่มีทางชนะเขาได้แน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นพลังแห่งการ support สอง ดาวนะครับ แต่ส่วนตัวผมให้ไป สาม ดาวเลยนะ เพราะว่าเป็นความต้องการในการ support ด้านการ feast ที่ค่อนข้างจำเป็น แล้วก็ดีมากๆในสำหรับการต่อสู้สเกลใหญ่นะครับ อ่ะโดย starting bonus ของ clan แพะอย่างที่บอกไป clan แพะจะใช้แกะในการทำมาหากินนะครับ โดยเริ่มต้นจะได้แกะมา หนึ่ง ตัว แล้วก็เป็น clan ที่สามารถสร้าง sheepfold หรือโรงเลี้ยงแกะได้ สอง ที่นะครับ clan อื่นจะไม่มีนะ จะมีแค่ clan นี้ clan เดียวนะครับ แล้วก็ได้รับ Production Bonus เพิ่มขึ้นจากการ feast ปกติเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับทำให้เป็น clan ที่ได้รับผลจากการ feast มากกว่า clan อื่นๆนะครับนี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่โคตรเยอะเลยนะ ต่อไป Fame Bonus นะครับ เมื่อ fame ถึงค่า สองร้อย ก็จะเป็น Shepherd นะครับ คนเลี้ยงแกะจะได้แกะมาฟรีอีก สอง ตัว และสร้าง sheepfold เพิ่มขึ้นได้อีก หนึ่ง หลัง โดยแกะนั้นเมื่อเอาเข้าโรง sheepfold นะครับ จะได้ค่าอาหารเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ sheepfold จะได้โบนัส production เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อครบ fame ห้าร้อย จะได้ทีมเวิร์กนะครับ ก็คือจะได้โบนัสคือสามารถ feast ได้ฟรี หนึ่ง ครั้งต่อปีนะครับ และระหว่างที่ feast อยู่ clan แกะจะสามารถ regen เลือดตัวเองได้ระหว่าง feast นะครับ เรามักจะเจอเอาไปใช้กับแบบตอนบวกอะครับ บวกทหารของ clan แกะเยอะๆเนี่ยบุกไปทีเดียวแล้วก็กด feast ด้วย ทหารเราจะสู้ไปด้วยแล้วก็ heal ตัวเองไปด้วยทำให้เป็นลักษณะที่ค่อนข้างโกงเลยนะครับ แต่ว่า clan แกะมันก็ damage พลังโจมตีไม่สูงทำให้ทำให้เป็นตัวเลือกหนึ่งในการช่วยในการสู้หรือยื้อเกมได้นะครับ damage ไม่สูงแต่สามารถช่วยเพื่อนได้เหมือนกันในการต่อสู้นะครับ แล้วก็ Relic ของ clan ก็คือ Eldhrumnir นะครับ อันนี้จะเพิ่มความสามารถของการ feast อีก ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ และลดค่า Production ที่ใช้ในการกด Feast ลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือการกด Feast จะถูกลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ผลดีขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือหากินกับการ Feast นั่นเอง แล้วก็ฟีเจอร์พิเศษของ clan นี้จะมีอยู่ สอง อย่างครับ คืออย่างแรก Harvest นะครับ Harvest เป็น Warship ประจำ clan ที่สามารถเคลียร์พื้นที่ที่มีแกะอยู่ เมื่อเคลียร์พื้นที่เสร็จ แกะที่อยู่ในโซนนั้น แม้เราจะไม่ทำการยึดโซน แกะก็จะวิ่งเข้าสู่โซนของเรากลายเป็นแกะประจำของเผ่าทันทีนะครับ เอาง่ายๆคือไปเคลียร์โซนที่มีแกะป่า เมื่อเคลียร์เสร็จแกะป่าจะกลายมาเป็นแกะของเราในทันทีนะครับ ด้วยผลของ skill ประจำตัวของ Harvest แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ clan นี้มีแต่ clan อื่นไม่มีซึ่งก็คือ Sheepfold นะครับ โรงเลี้ยงแกะนั่นเอง แกะจะมีเอฟเฟกต์คือลดการใช้ไม้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อแกะในโซนนั้น หนึ่ง ตัวนะครับ แต่แกะที่เข้าโรง Sheepfold นั้นจะไปสร้างอาหารแทน ก็เลยจะทำให้เอฟเฟกต์การใช้ไม้ลดลงนั้นหายไปนะครับ โดยอาหารที่สร้างจากแกะใน Sheepfold นั้นจะสร้างตลอดปีนะครับ ไม่ติด debuff เมื่อโดนหน้าหนาวนะครับ นี่ก็จะเป็นโบนัสแล้วก็ฟีเจอร์และ Relic ประจำ clan แล้ว ทีนี้เราจะไปดู lore ประจำ clan กันเลย ไปดูกันเลย สำหรับ lore ของ clan แพะนะครับ จะเน้นไปที่สายบนเป็นหลักนะครับ นี่มีถึง สาม อันเลย สายกลางหรือสายต่อสู้นี่ไม่มีเลย ส่วนสายด้านล่างก็จะมีอยู่อีก สอง อันนะครับ มีทั้งหมด ห้า อันที่เป็นของ lore ประจำ clan นะครับ มาดูที่อันแรกเลย Spare Tool Spare Tool จะทำให้การอัปเกรดเครื่องมือต่างๆ เราไม่ต้องใช้เหล็กในการอัปเกรดนะครับ จะใช้เฉพาะทอง สามสิบ ทองเท่านั้น ทำให้เราสามารถวิจัยหรืออัปเกรดอุปกรณ์ได้ทุกอย่างเลยครับ ที่เราต้องการนี่ เพราะมันใช้เงินแค่ สามสิบ ทองเท่านั้น ซึ่งมันถูกมากๆเลยนะครับ อันต่อไปก็คือ Amenity นะครับ จะทำให้การ develop zone หรือการพัฒนาโซนที่เป็นการเพิ่มช่องสล็อตหนึ่งโซนนั้นถูกถูกลงนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Sheep Fort ที่ใส่แกะไปแล้ว สอง ตัวใน Sheep Fort นั้นจะสามารถสร้างแกะตัวใหม่ได้ หนึ่ง ตัวนะครับ ก็คือเป็นการเพาะพันธุ์แกะนั่นเองนะครับ มีตัวผู้ตัวเมียแล้วมันก็จะเกิดเป็นตัวลูกออกมานะ แล้วก็อันต่อไปนะครับ Industrious อันนี้จะเป็นการใช้ Warship เหมือนกับเป็น Villager นะครับ คือ Warship สามารถเข้าไปในสิ่งก่อสร้างที่สร้างอาหารและสร้างความสุข โดยจะเพิ่มประสิทธิภาพในอาหารและความสุขนั้นเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ ส่วนสายล่างนะครับ Wool Trade Wool Trade นั้นจะทำให้แกะที่อยู่ใน Sheepfold นั้นสร้างเงิน ศูนย์จุดห้า หน่วยต่อแกะ หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็แกะสามารถกดค่าเพื่อรับเงินเป็น สี่สิบ เหรียญ ซึ่งก็คือขายแกะทั้งตัวนั่นเองนะครับ เราจะได้ตรงนี้มาแต่ว่าเราไม่ค่อยใช้กันหรอกครับ เพราะมันไม่คุ้มนะครับ ยกเว้นว่าแกะเราจะแบบเหลือจริงๆ แบบมันเยอะมากมันสร้างออกลูกออกหลานมาเยอะนะครับ Wool Trade มักจะใช้คู่กับอ่า Amenity นะครับ เป็น combo คู่กัน อันนึงทำให้เกิดแกะ อันนึงใช้ผลผลิตจากแกะในการสร้างเงินนะครับทำให้เงินเกิดเร็วขึ้น แล้วก็กรณีที่อาหารหรือเงินไม่เพียงพอก็กดใช้ได้นะครับ อาหารก็ได้ แปดสิบ เท่าเดิมนะครับ แต่ว่าเงินที่ได้จากการฆ่าแกะนี้ได้แค่ สี่สิบ เหรียญเท่านั้น ก็เลยไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปใช้ ต่อไปนะครับ อันสุดท้าย Food Trade การค้าขายอาหารนะครับ การค้าขายอาหารนั้นโรง trade นะครับ เราจะ trade route โดย trade อาหารออกไปนะครับ จะได้ค่าทองมากกว่าปกติ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าโรงค้าขายหรือ Trading Post เราสร้างในโซนที่มีอาหารอยู่นะครับ จะได้โบนัสเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ และในการค้าขายนี้ ถ้าเรา trade อาหารให้กับโจทันนะครับ โจทันจะเพิ่มค่าความสัมพันธ์กับ clan นี้เร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้เป็นหนึ่งใน clan ที่สามารถ trade กับโจทันได้ไวกว่าปกติเกือบครึ่งเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ นี่ ถ้าเราเล่นเกมยาวนี่ trade กับโจทันโดยใช้ Trading Post หลาย ๆ อันก็ได้นะครับ จะเป็นคู่แข่งก็จะมีแต่ clan กระรอกเท่านั้นนะครับ ที่ใช้การ give นะครับ ก็จะแข่งความเร็วว่าใครจะได้ก่อนได้หลังนะครับ ก็เป็นไงบ้างนะครับสำหรับประสิทธิภาพของ clan support อันดับหนึ่งแห่ง Northgard นะครับ อันนี้ส่วนตัวผมให้ว่าเป็น support อันดับหนึ่งนะ เพราะว่ามันจะมีอีก clan หนึ่งที่มีดาวเยอะกว่าซึ่งคือ clan กระรอก แต่ความจริงแล้วในการ feast จริงๆเนี่ยได้ผลผลิตเยอะน่าจะเป็น clan แกะมากกว่านะครับไอ clan แพะสิ clan แพะเป็น clan ที่ทำหน้าที่ support เพื่อนโดยการกด feast รัวๆนะครับ เนื่องจากว่าสามารถกด feast ได้ถูกกว่าใคร แล้วก็กดได้บ่อยกว่า เพราะมี feast ฟรีในตอนที่ fame ห้าร้อย ด้วยนะครับ และได้ประสิทธิภาพจากการกด feast ให้ตัวเองเยอะกว่าทุกๆ clan ทำให้เป็นหนึ่งใน clan ที่เรามักจะเจอในโหมด สาม วี สาม หรือ สี่ วี สี่ เสมอนะครับ เจอบ่อยกว่า clan กระรอกแน่นอนนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับ clan แพะวันนี้สวัสดีครับ